ครับ FC ทุกท่านโชคชัย Channel นะครับ มือนี้มาตาม แม่ร่างปู่องค์ดำนะครับ แม่ร่างปู่องค์ดำไปทั้งในนะครับ พี่น้องเดี๋ยวไปรอฟังนำกันนะครับ พี่น้อง
เพิ่นยังอยู่
ถวายหมากไม้
ถวายหมากไม้
จ้างานหยัง
บ่มันบวงสรวงปู่ซื่อๆนี่ล่ะเพิ่นว่าถวายหมากไม้ปีใหม่
ขอโชคปู่บ่
ขอโชคอยู่
ได้บ่แม่
ได้
ได้ตัวใดเนาะจ้า
03
03
03ทั้งอันตัวนั้นมันจะตัวใดปู่เขียนให้เฮาเบิ่งเฮาเบิ่งบ่นั่นเอาเพิ่นเขียนภาษาอันนั้นเพิ่นเนาะ
อ๋อแม่เห็นเป็นตัวใด
ครับ
หกเป็นหกก็มีเป็นสองก็มีเฮาเบิ่งบ่ออกเป็นหกเป็นศูนย์ก็มี
ค่ะ
แม่น
อันงวดที่ผ่านมาเพิ่นโชคหมานบ่แม่
บ่ได้เพิ่นบ่ได้มันก็มาเฮ็ดนี่
ครั้งแรก
งวดแรกมันบ่นี่แม่
งวดแรกนะครับเนาะ
วังแรกคิว
ปกติคันมาขอนำปู่นี่แม่นบ่แม่
แม่นปู่เฮาเพิ่นสิให้ทั้งอื่นหลายดี
โอ้
สามตัวเป๊ะๆนี่แต่แม่นว่าบวงสรวงพญานาคเพิ่นเกศพญานาค
ค่ะ
เพิ่นก็ได้บ่แม่นนั่นถือทั้งสามตัวเลย
ค่ะมื้อนี้ก็เลยขอเป็นงวดแรก
แม่น
มาบวงสรวงอันปีใหม่ให้ปู่
มา ถวายหมากไม้ปู่
อ๋อมาถวายหมากไม้ให้ปู่
มาหลายอยู่เพิ่นผู้นำวัดหนองคายผู้นำปู่เพิ่นหนองคายผู้นำ
ค่ะได้ตัวใดก็แม่
30
30ตัวเดียวบ่แม่
03 30ตัวเดียวบาดนี้ปู่เขียนให้นี่สิมีหกมีศูนย์มีหยังได้ล่ะแม่ก็นับบ่ได้แล้วว่าเขาไปในนั่นเพิ่นมีหม่องเขียนให้ไปเบิ่งเอาเด้อ
ครับ
อ๋อแม่
เป็นยา
เป็นปู
เป็นปู อาดปูมาบอกแล้วบาดนี้พี่น้องเป่าว่าท่าน
โอ้ขนคิงลูก
เป่านี่เป่าตัวใดเนาะลูกหลานคือปึกขึ้นหนาแต่เนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ขั้นบอกก็บอกไว้
หึ
มันเสีย
เฮ็ดมือใบมือได้บ่พ่อ
บ่ได้
ใบก็บ่ได้บ่
บ่ได้เขา
โอ้ยลูกหลานสิเฮ็ดจังไดจังสิ
เขียนให้ได้บ่ค่ะ
เขียนใส่กระดาษได้บ่พ่อ
ไอ้ว่าหมู่นี่มาเป่า
มาเป่า
ปู่ว่าบ่พ่อ
ลูกหลานจังไดค่อยสิเห็นสิได้เนาะบาดนี้ไปฝาก FC ผู้เพิ่นยากจนแม่พ่อ
บอกโชคลูกหลานแน่พ่อ
ลูกหลานมาแต่ไกลแม่ปู
ผมมาแต่ไก่อยู่ดิครับ
มาแต่กาฬสินธุ์พุ่นนี่
ที่บุญลากาฬสินธุ์ก็มี
ยายบอกครับเพิ่นบอกว่า
ใบมือก็บ่ได้บ่พ่อ
บ่ได้เพิ่นบอก
ปู่วางใดก็ค่ะพ่อ
เป่าไงมา
เป่า
งวดนี้มาเป่า
มาเป่าแน่นอน
ปู่บอกซ้ำนี่
เออ
คันสิรูดหมดมันก็สิลงทุนหลายติพ่อ
แน่นอนครับ
ปูมาบอกเป่าพี่น้อง
เป่า
มาเป่า
โอ้เฮ็ดจังไดล่ะพ่อจังสิได้
จังได้จังสิได้เนาะ
เฮ็ดจังไดจังสิได้
เปิดปากแก้งๆแม่ปู
มันก็หลายพุ่นเนาะ00ฮอด99พุ่นเนาะ
เป่าบ่รู้ตัวเลขเนาะ
ปูบ่ให้บอกบอกพ่อบอกแต่ว่าเป่ามา
เฮ็ดจังไดล่ะป่านนี้ ใบหน่อยๆว่าได้บ่พ่อ ใบ
ยกมือบ่ได้บ่ค่ะ
บ่ได้
โอ้ FC
มาเป่า
มาเป่า
เพราะว่าเพิ่นหันว่ามา
พ่อได้ยินเพิ่นเว้าใส่หูบ่ค่ะ เพิ่นว่าเลขมาเป่า
มาเป่างวดนี้
เป็นหยังคือบอกลูกหลานบ่ได้บอกถามเพิ่นดู
บ่ได้ คนเรามันดูที่ดวง
ดูที่ดวง
ดวงของคนเรา
กันซื้อเป่านี่ถือรถบ่พ่อ พี่น้อง
มาเป่าลงวัน
เฮ็ดจังไดบาดนี้ เป่าหยังน้อคือมา
คือให้เป็นปัญหาลูกหลานแต่เนาะ
คือมืดตึบแต่เนาะบาดนี้
ปู่
เอาสิคันปูให้ ว่ามาเป่าก็ให้ FC เพิ่น พิจารณาเองบ่
เอา
เพราะว่า
เอา
คุณพ่อว่าบอกบ่ได้บ่
บอกว่าได้
ปู่ว่าบ่ให้บอก
ไม่บอกคนบอก
แต่ว่าบอกว่าเป่า
ครับ
เป่าเอาครับพี่น้อง
ตามนั้นเนาะพ่อ
ตามนั้น
พิจารณา
พิจารณาเอาเนาะ
คือ
ครับผม
พิจารณา
ปูดำนะครับ
สวัสดีครับ
สายบุญทุกท่านนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ที่ดอนปูตาบ้านทุ่งใหญ่นะคะ มีการถวายผลไม้ประจำปีนะคะ ทุกวันที่ 4 ของเดือนมกรานะคะ จะมีการถวายผลไม้นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ กะ พิธีก็ได้สำเร็จลงไปแล้วนะคะกะมีสายบุญมาหลายท่านนะคะ สำหรับ ที่พาไองวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาก็คือเลขตามนะคะ เข้า306นะคะ ค่ะ แล้วก็ เมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้มีโอกาสไปบ้านของ แม่ล่าง ปู่องค์ดำคือกันนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะมื้อนี้เพิ่นก็มานะคะ แต่ว่า เฮามาสายนิดนึงเนาะก็เลยบ่ทันเพิ่น ปกติอ่ะลูกสาวเพิ่นนะคะจะบ่เคยเขียนเลขให้นะคะ จะบ่เคยเขียนเลขให้เลยเราที่นี่หมู่ว่านนี่ก็เลยไปคารวะปู่องค์ดำนะคะ อยู่บ้านของแม่ล่างเพิ่นเนาะที่นี่ ลูกสาวเพิ่นก็เลย ดึงมือมาแล้วก็ไปหาปากกามาเขียนให้ใส่มือให้นะคะ
ครับ
เป็นเลข201แต่บ่ได้เขียนไว้นะคะ เพราะว่าหมู่บ้านนี่ต้องไปซื้อผลไม้แล้วเตรียมงานนะคะ ก็เลยบ่ได้ ถ่ายรูปไว้เนาะจ้าแล้วก็มื้อนี้นะคะสำหรับมื้อนี้ ปู่เพิ่นเขียนให้นะคะ ขอ
ปูเพิ่นปูนี่คือเพิ่นมาประทับร่าง
ค่ะเพิ่นผ่านร่างค่ะ
ครับ
เพิ่นผ่านร่างนะคะ เดี๋ยวขออันนี้ก่อนเนาะ เพราะว่า ตัวหนูเองอาจจะบ่รู้นะคะ ว่าเพิ่นเขียนตัวใดเนาะเดี๋ยวขอทางไอ้นี่เพิ่นให้นะคะ
ครับ คือทำพิ
ให้เบิ่งก่อน
อ๋อ ค่ะ
คือมาทำพิธี ประจำปีมาครับ
ค่ะประจำปีค่ะ ปีใหม่ทุกปีค่ะ จะทำพิธีถวายผลไม้ปู่ตาค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ ดอนปู่ตาบ้านทุ่งใหญ่นะคะ ด้านหน้าที่ผ่านมาก็จะมี ปู่ศรีสุโธสุทโธวาทแล้วก็แม่ย่า
201
นาคราชค่ะ อยู่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวขากลับออกไปจะค่อยแวะคารวะเพิ่นเนาะ
ขอถาม ข่าวความ ครับความแม่น ที่ให้โชคลาภหม้องนี้นะ ถือว่าแม่นแม่นบ่ครับ
ตอนที่ ปู่ตาน่ะค่ะ
ครับ
ตรงโอบตายายเนาะ
ครับ
ตายายเพิ่นมาอยู่นำนะคะ เพิ่นก็ให้ลาวถูกทุกงวดค่ะเข้าทุกงวด
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะเราก็ รู้จักกันแค่ในกลุ่มน่ะแหมค่ะก็รู้จักกันแค่ในกลุ่มก็บ่ได้ออกแบบ social แบบนี้นะคะแต่ ก็มีโชคนะคะก็คนบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นก็ได้โชคนำทุกงวดค่ะ
ครับ
ค่ะ เริ่มหลังๆมาก็มีเข้าแหน่หลุดแหน่เป็นธรรมดาเนาะค่ะ
ครับ ส่วนรัฐบาลไทยนี่ถือว่า แม่นอยู่นะครับ
รัฐบาลไทยนะคะช่วงที่ บูรณะดอนปู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
ก็เข้างวดเว้นงวดอยู่เดะค่ะค่ะ แต่ ครั้งที่บวงสรวงครั้งที่บวงสรวงครั้งสุดท้ายน่ะค่ะตอนที่อยู่ซุ้มประตูเนาะค่ะด้านหน้าที่เขามาเนาะ
ครับ
ก็3ตัวเลยค่ะงวดนั้นจะเป็น690ค่ะ
สามตัวตรงเลย
3ตัวตรงเลยค่ะ
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยค่ะ
อันนี้เป็นดอนภูตา
ของ ค่ะดอนปู่ตาค่ะ
ดอนภูตานี่ก็มีแต่ชื่อเนาะหัวก็เห็นครั้งแรกนะครับ
สำหรับมื้อนี้นะคะก็ขอโชคปู่นะคะ
ครับ
ก็ได้ ปู่เพิ่นก็เขียนให้580นะคะแล้วก็19นะคะอันเนี้ยก็คือเป็นแนวทางนะคะแนวทางสำหรับ มื้อนี้นะคะก็คือ580แล้วก็19ค่ะ
งวดว่างหั้นน่ะจ้าพี่เล็ก คือเข้าคักเข้าแน่แท้306นั่นน่ะ
เลขตามค่ะเลขตามความฝันคือ ไปรำอัญเชิญปู่องค์ดำนะคะพระนาคปกนะคะแล้วก็กลับมาบ้านก็มาฝันค่ะฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์ คันคู่ใจค่ะคันคู่บุญ ไปไหนไปกันตลอดอุ้มบุญไปบุญตลอดค่ะ บ่ฝันว่ามันหายค่ะตามหาจั่งใดก็บ่เจอป้ายทะเบียน1306ค่ะก็เลยตามค่ะก็เลยตามเลขฝันค่ะ
ป๊าดเข้าเทิง16เทิง06เลยค่ะน่ะ
ค่ะแล้วก็ ปิดท้ายด้วยลาวค่ะ
พู้นน่ะ
ค่ะ
หมานสองชั้นพันวะ
ค่ะค่ะ
ป๊าด
ค่ะ
เทิงไทยเทิงลาวพี่น้อง
รถคู่บุญค่ะ
งวดนี้มีบ่เลขตาม
เลขตามก็ถ้าจะ ตามนะคะก็คือ92ค่ะ
ตาม 92
ยั งติดที่92ค่ะ
ลง 92 อีกนะ
เขียนให้เพิ่นแหน่ 92เขียนลงไปแหน่ตัวตาม เขียนคำว่าตาม92
เพราะว่าไอ้มันเป็นเลขที่ไปขอปู่องค์ดำ
ใช่ล่ะ
จ้า
ที่อยู่วัดภูกระแต
มันมักออกนำก้นแม่นบ่ค่ะ
92 ตามค่ะส่วนมากถ้าได้มาจะ ถ้าบ่เข้าตรงๆก็คือตาม
จะมางวดนี้
ค่ะ
เลขตามเด้อพี่น้อง92
ออกตาม
ส่วนมื้อนี้นี่
งวดวันที่ 17นี่ได้ตัวใดก่อนจ้า
เมื่อวันที่ 17 นะคะกับ580 นะคะ 580 กับ 19 ค่ะ
อันนี้คือเป็นเลขไอ้
สำหรับไอ้ปู่เพิ่นเขียนให้มื้อนี้
อ๋อปู่เขียน
ปู่เพิ่นผ่านล่างเขียนให้ค่ะ
ค่ะ คันสำหรับตัวแม่ล่างนี่จะเน้นหนักไปอันใดจ้า
มาก 92 ค่ะ
มัก92
ค่ะ ยังตาม 92 ตัวเดิมค่ะ
92 ตาม92
92 ตัวเดิมค่ะเลขตามค่ะ
บ่แน่เด้อพี่น้อง เพราะว่างวดที่แล้วนี่แม่ล่างเราก็เลขตามเข้าตรงๆเลยเด้อ06เนาะค่ะ งวดนี้ก็คือแม่ล่างนี่มักเลขตามคือตัวใดก็จ้า
92 ค่ะ
92เด้อถ้าเลขปู่เขียนให้นี่เด้อค่ะ
เลขปู่เขียนให้ก็จะมีชอบอยู่ค่ะ
ชอบอยู่ชอบหมดทุกตัวได้ปะ
ชอบถ้าชอบนะคะ ก็จะชอบตัว 90 ค่ะ 90
ปู
ตัวนี้
เป็นปูตาแม่นบ่ครับ
อันนี้เป็นปู่ตาค่ะ เป็นปู่ตา
ครับ เป็นปูตาไม่เขียนให้
บ่เป็นปู่ตาค่ะ เป็นปู่
ปู่ดำ
ปู่ดำ
ปูดำบ่ครับ
เป็นพญานาคค่ะ
มาเขียนให้มื้อนี้
เขียน90นำเพิ่นเอาตัวนี้มาตัวนี้มาใส่กัน90
ครับ
91
เขียนให้เพิ่นเขียนให้จักตัวเนาะค่ะ
เพิ่นเขียนให้เลข3ตัวก็เลข2ตัวค่ะ3ตัวนี่580ค่ะ2ตัวนี่19
580กับ
เบอร์โทรเพิ่น
4
ถามมาได้เลย
ตัวตรงกับ2ตัวตรง
เขียนเบอร์โทรให้นำมาด้วยค่ะ
สะดวกปะครับ
สะดวกลงไหมเบอร์โทร
อุ้ย
ถ้าสะดวกก็ลงไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรจ้ะ
เอายกได้เลยครับโชว์เลยครับ
90 นี้จะเป็นตัวชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
91 นี่เลขปู่ดำ92 นี่เลขตามค่ะ
ตัวมากตัวชอบที่สุดคือ92มันบ่ค่ะแต่ว่า92ทำไมไม่ได้วงตัวชอบที่สุด
ตัวชอบที่สุด
เป็น ตัวตาม
ตัวตามแม่ล่างเพิ่นมากตัวตามเด้อ
แม่มลางมักตัวตามเด้อพี่น้อง
ฟังแล้วกับพิจารณาเอานะคะ บางเทื่อก็
วงบ่สิวงให้ครับ
สองเนาะ
จะวงไผบ่สิวงให้
เออวงเองโลด
วงเองเลยครับ
แม่ล่างวงเอาเลย
แม่ล่างวงเลยครับน้ำเมืองเกิงเลยบานนี้พี่น้อง
92พี่น้องลืมบ่ได้ตัวนี้
งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บอกเลขตามมาละ06
เขาอีหลีเนาะ
เขาอีหลี
เอาเลขตาม
เป๊ะๆเลย
งวดนี้ก็92
92 ตัวตาม
ระวังเด้อพี่น้องตัวตามไม่พลาดบ่ได้นะคะ ตัวเลขมงคลตัวเลขมีโชคลาภนะคะ FC
ตามคือ92 2 9
ตัวมักตัวชอบจ้าแม่ร่าง
90เอ้ย92ค่ะ ตาม แล้วก็ตัวที่ชอบคือ90
ตัวชอบ 90 ตัวตาม 92จ้ะพี่น้อง FC
แม่ร่างปู่องค์ดำ
แม่ร่างปู่ดำจ้า